สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวประภัสนันท์ เพชรไทย รหัส 63010971085 คณะการบัญชีและการจัดการค่ะ ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ จะเป็นการอธิษฐานก่อนเดินจงกรมนะคะ ให้ทุกๆ ท่านประนมมือขึ้นค่ะ กล่าวตามนะคะ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พุทโธ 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 ค่ะ หลังจากที่ทุกท่านเดินจงกรมครบ 3 นาทีแล้วนะคะ ให้ทุกท่านประนมมือขึ้นค่ะ และกล่าวคำแผ่เมตตาหลังเดินจงกรม กล่าวตามนะคะ Sabbe sattā sukhitā hontu. ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ค่ะ หลังจากที่ทุกท่านเดินจงกรม และกล่าวคำแผ่เมตตาหลังเดินจงกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปให้ทุกๆ ท่านนั่งสมาธิค่ะ ซึ่งการนั่งสมาธิจะมีสองแบบด้วยกันนะคะ แบบแรกคือแบบนั่งลงกับพื้นนะคะ นั่งขัดสมาธิ ขวาทับซ้าย มือขวาทับมือซ้ายนะคะ และขาขวาทับขาซ้ายค่ะ ค่ะ ในแบบที่สองนะคะ จะเป็นการนั่งสมาธิบนเก้าอี้ค่ะ ซึ่งการนั่งที่ถูกวิธีนะคะ ให้ฝ่าเท้าทั้งสองข้างนะคะ แนบกับพื้นสนิทนะคะ แล้วก็มือทั้งสองข้างวางลงบนตักค่ะ ค่ะ หลังจากที่ทุกท่านรู้วิธีนั่งสมาธิมาสองวิธีแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการกล่าวคำอธิษฐานก่อนนั่งสมาธิค่ะ ให้ทุกท่านประนมมือขึ้นค่ะ กล่าวตามนะคะ ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ Buddho dhammo saṅgho. Buddho dhammo saṅgho. Buddho dhammo saṅgho. Buddho, Buddho, Buddho. ค่ะ หลังจากที่ทุกท่านนั่งสมาธิครบ 3 นาทีแล้ว ให้ทุกท่านพนมมือขึ้นค่ะ และกล่าวคำแผ่เมตตาหลังนั่งสมาธิพร้อมกันนะคะ Sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino. ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. ขอให้สัตว์ทั้งหลายนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเทอญ สาธุ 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 ค่ะ หลังจากนั่งสมาธิครบ 3 นาที ให้กล่าวคำแผ่เมตตาหลังนั่งสมาธิพร้อมกันค่ะ ทุกท่านพนมมือค่ะ Sabbe sattā sadā hontu averā จำไม่ได้ว่ะ ค่ะ หลังจากที่หนูนั่งสมาธิแล้วนะคะ ก็รู้สึกโล่งค่ะ ปลอดโปร่ง ไม่เครียดเหมือนเวลาที่เรา เหมือนเมื่อก่อนนะคะ คือไม่ได้นั่งสมาธิก็รู้สึกเครียด กระวนกระวาย ไม่ ถ้าใช้ภาษาบ้านเราก็ไม่เป็นตาอยู่ค่ะอาจารย์ แต่ว่าพอได้นั่งแล้วก็รู้สึกโล่ง รู้สึกปลอดโปร่ง แล้วมันบางทีเราสบายสมองค่ะ ก็ทำให้เรานอนหลับง่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เวลาที่หนูขับรถหรือว่า หรือว่าทำอะไรก็ตามหนูจะเป็นคนที่ใจร้อนแล้วก็ ค่อนข้างที่จะวู่วามแล้วก็รุนแรงหนูใช้คำหยาบบ้างบางทีค่ะแต่พอนั่งสมาธิแล้วก็เดินจงกรมแล้ว คือนิสัยพวกนั้นมันเริ่มเบาลงค่ะ แล้วก็ เริ่มใจเย็นลงค่ะ เริ่มนิ่งมากขึ้นค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะ การนั่งสมาธิก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ